อันนี้วันนี้คนจะเยอะหน่อย โอเคเดินหน้าเลย
กลับมาไว้
นะ มีเดี๋ยวเดินต่อไปอีกรู้สึกจะไปต่อได้นะตามไฟไปเรื่อยๆ เฮ้ยอันนี้เข้าได้เหรอ
ไม่ได้ให้ดูหิน
ไหน จริงๆอ่ะน่าจะเข้าได้ข้างล่างเป็นดิน นู่นนะ แต่ว่ามันเป็นดินเหมือนจะเต็มอ่ะ ต้องนั่นโอเคลอง
มันเป็นเหนือแล้วนะ
น้ำแสดงว่าเริ่มมีน้ำแล้วไง ลองไปทางนี้
สวยไหม
มีคนเยอะ
ถ้าไม่ทางเดินก็จะเป็นทาง เดี๋ยวนะทะลุที่
ทะลุข้างหน้าตรงนี้ครับ
เอาไหมแล้วแต่
ทำไมไปทะลุ
ไม่ไปดูก่อนไปได้แค่ไหน
ทางเดินก็ได้ครับ
อันนี้ได้แค่นี้ใช่ไหม ฮะ โอเคอันนี้ได้แค่นี้นะครับ โอเคไปต่อตรงนี้ได้นะ แต่ว่าตรงนี้แคบหน่อย
ไม่สวยตรงนี้สวย
คนน้อยด้วย โอ้
ใช่ชอบผมชอบไปเที่ยวแบบนั้น
เนี่ยไปออกหน้าไปไกลๆมันจะได้เห็นชัด
ชื่อดีที่อันนี้
ๆเนี่ยมา พามาไม่ผิดหวัง โอ้ ดีเลยตรงเนี้ยมันไม่ค่อยมี
หน้าน้ำคงเต็มหมด
โอ้ยทะลุออกได้จริงอะอย่างว่าแหละ
ช่วงหน้าน้ำแถวคงเต็มหมดมั้งแถวนี้
อาจจะไม่นะไม่แน่มันอาจจะมีน้ำบ้าง โอเคทางนั้นก็ออกไปเลย
ที่ขายก็มีตะเกียบเข้าไปแล้วตรงนั้นเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขึ้นไปเก็บบน
แล้ว ผมก็
นี่
ผมมันไหนมาแล้วผมก็ดูไม่หายข้องใจเลย
ตรงนี้ขึ้นข้างบนได้นะ
มาดูผมเข้าเลย
นี่นะครับ
มาแล้วเนี่ยหายข้องใจดี
ตรงนี้มันจะออกข้างบนได้ ตรงนี้ก็จะมืดๆนะมองไม่ค่อยเห็นอะไร เจอหรือยังครับท่านไฟฉาย ตอนนี้กำลังหาไฟฉายอยู่เพราะว่า กลัวมันจะมืดแต่จริงๆขึ้นไปข้างบนก็ไม่น่าจะมืดนะ
จะดูโถงนี้
โถงไหนอ๋อโถงตรงนี้ อ๋อโอเคโอเค อ่ะ เดี๋ยวตามผู้รู้ไปดูครับ โถงนี้มันน่าจะเป็นโถงทะลุนะเพราะว่าข้างล่างมีต้นไม้เนี่ยแสดงข้างบนน่าจะ
โอ้น้ำไหลลงมาช่องนี้
มีแสงไหมข้างบน
มี
นั่นน่ะเพราะว่าข้างล่างเป็นต้นไม้ฉายไฟให้ดูข้างล่างหน่อยเนี่ยข้างล่างนู่นนะนู่นนะไอ้ตรงต้นไม้ขึ้นนะ เนี่ยนะโอเคข้างล่างมันมีต้นไม้แสดงว่ามันต้องได้แสง นะแล้วมันชูขึ้น
ใช่
เนี่ยไม่ค่อยมีใครเข้ามาหรอกตรงนี้
เนี่ยรากไม้ ไปต่อ
โอเค ไปต่อ เนี่ยแหละที่เราต้องการจะพาท่านมา
เนี่ยน้ำหยดแล้ว เนี่ย น้ำเริ่ม
น้ำลมหยดอันนี้เป็นนะ
เป็น
อันนี้หินย้อยเป็น
ไม่น่าจะตายแล้วล่ะแต่มีเรื่องหยดแล้วนะ
ยังเป็นอยู่ดูมันเป็นประกายไหม
ตายแล้วน่ะ
ไหน
แต่มันหยดเฉยๆเนี่ย
เอ้ยถ้าหยดนี้ยังไม่ตาย
เหรอ
นี่ครับเดี๋ยวนะดูขอดูน้ำหน่อยใช้หน่อย นี่เห็นน้ำเลย อันนี้แสดงว่ายังไม่ตายคือถ้ามีน้ำหยดมันจะไม่ตายมันจะงอกขึ้นเรื่อยๆเขาเรียกว่าหินเป็นอันนี้
อืม อืม
นักวิชาการเขาบอกมา
อ๋ออันนี้ถ้ำมองป่ะ
ลองมองดู หินเป็นก็คือหินที่มันไม่ตายอะนักวิชาการเขาว่านะ
อันนี้หินทรายนี่หินเป็นลาล่ะ
ไม่รู้ครับ โอเคเดี๋ยวมันจะมีบันไดขึ้นไป ด้านบนเดี๋ยวเราจะไปดูกัน ก็คือไปเท่าที่เราไปได้นะนี่อันนี้ก็หินเป็นนะเนี่ย นี่เห็นนะเห็นน้ำ ลองฉายมาที่น้ำดิเนี่ย หยดน้ำเนี่ยเห็นนะ ชัดเจนเลยโอ้เนี่ย หินเป็นแน่นอน
ไม่มะพร้าวตาย
<laughs> อันนี้มะพร้าวเพื่อนบอกมะพร้าวตายนะครับโอเค ไป
ที่ไปมาไอ้คนพูดมันมีกระต่าย เป็น
เนี่ยคราวที่แล้วไม่ได้มาทางนี้นะ
นะ
อันนี้เดี๋ยว
เมื่อกี้ได้ยินคนไกด์นำทางมาพูด
ให้ดู ให้ดูทางที่เราเข้ามานะเนี่ยอันนี้คือทางที่เราเข้ามาเป็นทางแคบ
เมื่อกี้ได้ยินไกด์นำทางมาพูดว่าทางนี้มันทะลุได้แต่มันจะขึ้นได้ไหมมันจะลื่นไหมเนี่ย
ๆ ช่องนี้ไม่มีใครเข้ามาก็ลองขึ้นดูก่อน อ๋อแสดงว่าข้างบน ข้างบนมีคน
ก็ไปทะลุทางออกกันแหละ ทางที่ว่าถ้ำหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ
แต่ที่แน่ๆ ต้องแวะที่การตาช้างก่อนนะ
ก็ เราได้ยินเสียงคนข้างบนแล้ว
เท้าหลุดและ
โอเคไป
ระวังหัวนะ
โอเคลองตามขึ้นไปครับ
อะไรก็ช่างอย่าให้ตกไปในซอกหินเป็นใช้ได้
โอ้อันนี้รสชาต
นู่นิทางน้ำอยู่นู่น
จริงๆไหน พามาผิดทางปะเนี่ย
เขาบอกไปได้
ไม่ใช่ท่านนะ
นั่นแหละเขาบอกออกได้
เดี๋ยว นี่มาทางนี้ทางนี้ โอ้ย
ไปดูทางน้ำไหลตรงขึ้นตรงนี้มันได้รับความชื้นมาก
เราไปดูก่อนทางนู้นมีอะไรมั้ง เป็นถ้ำที่ออกมาจากข้างล่างนู้นน่ะ ใช่ใช่ออกไปข้างล่างได้เนี่ย ผมเข้ามาผมเข้ามาจากข้างล่างแหละ ใช่ใช่
นี่ช่องนี้ครับ
ผมมาโผล่ผมเข้ามาจากข้างล่างที่คนนั่งเยอะๆแล้วมาโผล่นี่ ไม่ จะลองไปทางนี้ก็ได้ถ้าเกิดไม่ขึ้นข้างบนนะ
อันนี้เข้าไปข้างในถ้ำหรือยังครับ
เข้าแล้วค่ะ
อ๋อง่ายไปทะลุแล้วแหละ
อ๋อเข้าแสดงว่ายังมาไม่สุด มันมีไฟนะไฟสว่างถ้าจะไปก็ไปได้ถ้าไม่อยากขึ้นข้างบน
ไปนู้น
โอเคสวยมากเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนดิ โอเค สวยมากตรงนี้
ไม้วิลมพรเขาบอกทางเบี่ยงอย่าเสี่ยงเดินเขาบอกเงี้ย
<laughs> ครับตอนนี้ก็มา ออกมาปากถ้ำ ออกมาปากถ้ำตรงนี้สวยครับ สวยมากตรงนี้
ทางเดินตรงนี้มีแต่หินแล้วค่ะ
โอเคนะครับ เดี๋ยว เราจบแค่นี้ก่อน